โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกกันทุกคนก็กลับมาพบกับคนเดิมกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมแล้วกับเกม Minecraft เกมมันมีชื่อว่า Squid Game นะครับผมวันนี้อันนี้ก็อะไรผมไม่ต้องสนใจผมก็ปิดเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน chapter ที่ห้านะครับ ด่านสะพานกระจกนั่นเองนะครับ ด็อกซูนะครับพวกเองมองฉันทำไม นะครับนี่นะครับด่านสะพานกระจกนะครับ นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะเป็นสะพานกระจกอย่างนี้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วในหนังมันจะยาวกว่านี้เนาะแต่อันนี้ผมผมสุ่มเอาไอ้ไอ้นี้ผมแค่ย่อเอาเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างอย่างนี้เนาะอันนี้อันอันอันนี้น่าจะเป็นหก หกบล็อกนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับแต่จริงๆมันข้างล่างมันไม่ได้มีไฟอย่างนี้นะครับแต่ผมแค่แต่จริงๆแล้วผมแค่ทำเป็นแบบว่าเออแบบเพิ่มความสว่างเดี๋ยวเพิ่มความสว่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าผมไม่สร้างแบบสร้างความสว่างไว้อะมันก็จะอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมืดอย่างเงี้ยเห็นว่าว่ามันก็จะมืดอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะทำให้ว่าพวกแบบ monster มันเกิดได้นะครับ เราก็เลยจะต้องเพิ่มแสงสว่างด้วยนี่นะครับ glowstone นะครับ อันนี้ก็เป็นนี่ก็เป็นสาเหตุที่ผมต้อง ต้องเพิ่มความสว่างให้นะครับ วาง วางไว้ เนี่ยแค่ทำให้ดูเฉยๆนะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็เพิ่ม อย่างน้อยเราก็เพิ่มความสว่าง อย่างน้อยเราก็เพิ่มความสว่างได้นะครับอันนี้ก็ด้านหน้าเราน่าจะเป็นเหมือนพวกแบบบริการดเนาะพวกแบบการ์ดชุดชมพูอะไรนั่นแหละที่เห็นนะครับแต่ผมทำมันไม่มี mod อะไรก็เหมือนเดิมครับผมไม่มี mod เนาะ ก็ ก็ไม่รู้ว่าจะเอา mod ไหนดีเนาะก็ ถ้าใครมี mod Squid Game หรืออะไรนะครับก็มาแนะนำผมได้นะครับ แต่ผมก็ไม่เคยลง mod เลยนะครับเชื่อว่ามีน้องคนนึง แน่นอนครับมีน้องคนนึงเขาถามผมว่า มีน้องคนนึงเขาคอมเมนต์ถามมาว่า Minecraft พี่ที่พี่ทำ Squid Game Minecraft อ่ะทำไมพี่แบบไม่ลง mod ทำไมพี่ไม่อะไรนะครับ บอกว่าเออทำไมตอนที่พี่ อะไรอะ อะไรทำด่าน Squid Game อะไรเงี้ยทำไมพี่แบบทำไมพี่ไม่ลงคลิปไอ้อะไรนะทำไมพี่ไม่แบบลง mod อะไรอย่างงี้นะครับว่าทำไมพี่ไม่ลง mod ทำไมพี่ไม่อะไรอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบประมาณว่าเออแบบ แบบ พอเรื่องของเชลก็แบบแบบแบบประมาณว่า แบบประมาณว่าเออแบบแบบแบบทำไมทำไมแบบว่าแบบ ทำไมไม่ลง mod อะไรเงี้ย คือมันมี mod Squid Game อยู่หรือเปล่าหนังดังอ่ะมันเออด้วยความที่แบบว่าหนังมันดังอะเนาะ แบบว่าบางครั้ง Roblox อาจจะมาแล้วนะครับส่วน mod mod Minecraft Squid Game อาจจะมีนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับถ้ามีหรืออะไรก็ แนะนำผมด้วยนะครับหรือไม่ก็ส่งมาเป็นลิงก์มาเลยให้ก็ได้นะครับ ก็โอเค ก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับผมก็ โอเคก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับสิ่งที่ทุกคนต้องทำเลยนะครับก่อนที่ผมจะเริ่มเล่นเกมนี้นะครับว่า ว่าทุกคนต้องทำยังไงครับ แน่นอนครับผม กดไลค์ครับผม ผมจะรอให้ทุกคนกดไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนกดไลค์เมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะไปเล่นเกมทันทีเลยนะครับแล้วก็จะให้ทุกคนลุ้นนะครับว่า อันไหนเหยียบได้นะครับอันไหนเหยียบไม่ได้เนาะ ก็ มาลุ้นกันนะครับผมก็โอเคกดไลค์ตอนนี้เลยครับ อ่ากดไลค์เลยให้เวลา ให้เวลาสิบนาทีนะครับ อ่ะกดไลค์เลยครับ โอเคกดหรือยังครับ อ่า โอเคกดแล้วใช่ไหมครับ โอเค กดแล้วใช่ไหมเอ่ย อ่ากดแล้วใช่ไหมครับ งั้นก็ไปกันเลยนะครับผมอ่าคุณผู้ชมคิดว่าอันไหนที่ไปได้อันไหนไปไม่ได้ครับ อ่านึกเอาอันนี้อันนี้ไปได้ไหมครับ อ่ะ บางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้นะ หรือบางคนบอกว่าอันนี้อาจจะได้อันนี้อาจจะไม่ได้อ่ามาดูกันเลยนะครับ สามสองหนึ่งเฮ้ย อ๋ออ๋อไปได้ครับเออ มีตรงไหนอีกเนี่ยโอเคครับตรงไหนอีกครับซ้ายกับขวา บางคนอาจจะบอก ซ้ายบางคนบอกว่าซ้ายน่าจะไม่ใช่นะครับอันนี้ขวาน่าจะไม่ใช่นะครับ นะครับก็ ลองดูเอานะครับ อ๋อ ใช่ครับผมอันนี้เหยียบได้นะครับโอเคเหลืออีกสี่ สี่อันแล้วเนาะ โอเคมาดูซิ มาดูสิครับว่าว่าจะมีอันไหนที่แบบว่าไปได้บ้างเนาะ โอเค อันนี้ใช่ไหมครับ โอเคอันเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบตกนะครับ อ่าอันนี้ไปได้นะครับ ไอ้อันนี้น่า โอเคมีหนึ่งสองก็ปุ๊บก่อนอันไหนอีกครับอันไหนอีกเอ่ย ทายให้ทาย อันนี้ใช่ไหมอ่า ครับผม ใช่แล้วครับผม อันนี้น่าจะเหยียบได้นะครับ โอเค เหลืออีกสองอันนะครับ ซ้ายหรือขวาครับ ซ้ายหรือขวา ให้เวลาครับ ให้เวลาคิดครับ ซ้ายหรือขวาครับ ซ้ายหรือขวา ซ้ายใช่ไหมครับ โอเค ไป โอเคครับผม อันนี้ถูกครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าว่าอันไหนไปได้เนาะ โอเค มีทั้งนี้นี้ ตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ มาทายกันสิครับ มาทายสิครับว่าอันไหนไปได้นะครับ อ่าครับ ให้ทุกคนคิดก่อนนะครับ ว่าอันไหนไปได้ ว่าอันไหนไปได้ครับ อ่ะ ลองคิดดูสิครับ ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวาครับ บางคนบอก บางคนบอกขวาร้ายซ้ายดีนะครับ <laughs> น่า น่าจะใช่นะ บางคนบอกขวาร้ายซ้ายดีนะครับ แบบ พวกผู้เล่นคนอื่นก็อยู่ตรงนั้นนะครับ เขาให้เราไปก่อนเนาะ อ่า นะครับ ผู้เล่นคนอื่นๆเขาบอกว่า เออ แบบไปเถอะ เมื่อไหร่มึงจะไปสักที อะไร อะไรใช่ไหม โอเค มาทายสิครับว่าอันไหนครับ ดู ดูสิครับว่าอันไหน ระหว่างซ้ายขวานะครับ มาดูสิครับว่าระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ย อันไหนไปได้ อันไหนไปไม่ได้ครับ อ่ะ ให้ทาย ให้ทาย อันนี้ใช่ไหมครับ ก็โอเค งั้นก็ งั้นก็ไปเลย ปึ๊บ โอเค ครับผมชนะแล้วนะครับผม ก็ ตอนนี้โอเคผมก็ชนะแล้วนะครับ กระจกมีแค่หกอันเองเนาะ เราก็ เราก็รู้ โอเคครับผมตอนนี้ก็มีผู้เล่นหลายๆคนนะครับที่กำลังยืนอยู่ตรงนั้นเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาได้หรือเปล่านะครับ ต้องมารอดูเอาเนาะ ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า โอเคครับ ก็ตอนนี้ชนะแล้วนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ แมปนี้ผมก็ไม่ได้ไปโหลดผมอันนี้นะ ซึ่งแมปนี้นะครับผมบอกได้คำเดียวว่า ไม่ได้โหลดแมปหรืออะไรนะครับ แมปนี้ผมสร้างเองเนาะ โอ้โห ใช้เวลานานมากเลยเนาะกับแมปนี้นะครับ เพราะว่าพอดีเมื่อเช้าผมก็ยุ่งเนาะ ต้องขนของอะไรอีกนะครับ เนี่ย ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณเนี้ย ประมาณเวลาก็ประมาณเที่ยงสิบเก้าเนาะ ก็โอเค มีประมาณนี้ผมก็โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผมก็โอเค กับคุณดิวผมก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ